สำหรับวันนี้ต้องขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Committed to your dream มุ่งมั่นเพื่อความฝันของคุณค่ะ
เราทำธุรกิจเกี่ยวกับยานยนต์เนี่ยนะครับมา 48 ปีแล้วนะครับ ก็เริ่มต้นทำรถฮีโน่นะครับ แล้วก็มาทำโตโยต้ายี่ห้อ JCB แล้วก็ตอนนี้ก็มาทำวอลโว่นะครับ
ตอนนี้ Chairatchakarn นะคะ วันนี้ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วของกลุ่มธุรกิจเครื่องจักรหนักวอลโว่นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือทำยังไงก็ได้ให้ฝันของทุกท่านในการทำธุรกิจนะคะเป็นจริงค่ะ ฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะเติมเต็มความฝันของทุกท่านค่ะ
คิดถึงรถ คิดถึงเครื่องจักร คิดถึง Chairatchakarn เพราะ Chairatchakarn บริการด้วยใจที่ไม่ธรรมดา ขออนุญาตใช้คำนี้แล้วกันนะคะ เป็นการดูแลแบบ beyond ค่ะ คืออะไรที่คุณคิดว่าเราทำให้คุณ แต่ให้คุณมากกว่านั้น Volvo EC 210 ที่นี่ Chairatchakarn ที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับรถขุดรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Volvo นั่นก็คือ Volvo EC 210 ค่ะ ต้องบอกว่านี่คือรถขุดที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยทำให้การทำงานนี้นะคะ สามารถที่จะมีความแม่นยำที่สูงมาก การออกแบบนั้นออกแบบมาด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ ที่สามารถตอบโจทย์ด้านอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นการก่อสร้าง เหมืองหรือว่างานหนักนะคะ เครื่องยนต์ทรงพลังแข็งแรงทนทาน เทคโนโลยีอัจฉริยะเพิ่มความแม่นยำในการทำงานค่ะ และยังมีประสิทธิภาพที่โดดเด่นนะคะ นอกเหนือจากนี้ยังประหยัดพลังงาน ลดต้นทุนแล้วก็มีประสิทธิภาพอีกด้วยค่ะ วอลโว่ชัยราชการ